จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ สบายดีวาสนา เบิ่งดู เบิ่ง นั่งยังมอนนะ เจ็บก้นบ่ อยากนั่งมอนนะ หึ สบายดี สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ป้าลุง FC ทุกๆ ท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อ <laughs> เอาเบิ่งวาสนาตาจื้นเด้อป้าลุงเอ้ย ซะ นอนหากะตื่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ตื่นแต่เช้ากะตื่นสวยอีก มาโลด ตื่นแต่เช้าแล้วก็มาหลิ้น ตื่นมาหลิ้นตอนสวย มาลูกมา บ่หลิ้นกะอย่ามา มา บ่หลิ้นกะอย่ามา อยากตบเลย เฮ้ย เฮ้ย อย่าอมเด้อ เคาะหลิ้นได้เด้อ แต่อย่าอมเด้อ อย่าอมเด้อ หยับมาอีกลูก มันฮ้อนแดดนะ มาพี้ หยับมาพี้ไว มันฮ้อนแดดนะ มา อุ้ย เฮ็ดแฮงแท้ เฮ็ดแฮงแท้นี่ เฮ้ย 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 ตบกลองบ่ ตีกลองบ่ลูก ตี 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 เคาะดู เคาะดู ตึง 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 เฮ้ย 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 อย่าดิ้นบ่ แม่เก็บมา แม่เก็บมา อีหยังลูกนะ หึ อีหยังนะ บ่ อีลาบบ่ลูกบ่ หาหยังนะ เอาไป เอาไป ອີ ເພິ່ນມາເອົາຂາກ້ອງແມ່ອີກແລ້ວ ເອົາຂາກ້ອງແມ່ອີກແລ້ວ. ບໍ່ເອົາລູກ ບໍ່ເອົາ ມັນຊິທັບ ມັນຊິທັບຫົວເຈົ້ານະ. ມາ ບໍ່ຫຼິ້ນລູກ ບໍ່ຫຼິ້ນ ມາ ມາ ບໍ່ຫຼິ້ນຢ່າເນາະ ກ່ອງນົມອີ່ຫຼ້າເນາະ ບໍ່ຫຼິ້ນ ໄປຫຼິ້ນ ໄປຫຼິ້ນຂອງຫຼິ້ນ ໄປລູກ ໄປ ໄປ. ໂອ້ຍ ມັນຊິທັບຫົວເຈົ້າແຫຼະເນາະ. ຊິນອນນະ ຊິນອນນະ. ເອົາແມ່ມ ເອົາແມ່ມເຈົ້າ ຈັບ ຈັບ ຈັບເຖາະແມ່ ຈັບລະ ຈັບ. ກິນດີໆ ກິນດີໆ ຢ່າດີ້ນ ຢ່າດີ້ນ ໃຜຊິດີ້ນ ຮະ. ກິນດີໆ ລູກ ກິນດີໆ ກິນດີໆ. ເອົາ ກິນດີໆຕິ ເບິ່ງ ໂອ້ຍ ລູກເອີຍ. ຄືດີ້ນອັນນັ້ນ ມັນຊິຢຸດຫະ. ປ້າປ້າມາແຕ່ຊິໃດ ບໍ່ມີດອກປ້າປ້ານະ ມີແຕ່ອີ່ພໍ່ນັ້ນແຫຼະ. ໄດ້ຍິນບໍ່ແມ່ເວົ້າຫະ? ຈັບມາລູກ ຈັບເອົາ ຈັບເອົາ ອຶບ ອຶບ ຈັບໄດ້ບໍ່ລູກ? ກິນບໍ່? ແມ່ກິນຄືບໍ່ກິນຊະ? ຫືມ? ກິນດີໆລູກ ກິນດີໆ. ນີ້ໆໆ ທາງນີ້ ເບິ່ງແມ່ໃຫ້. ຢູ່ຫັ້ນລະ ຢູ່ຫັ້ນລະ ບໍ່ຕ້ອງມາດອກ. ເອົາ ເຈົ້າຢາກໄດ້ແຕ່ຂາກ້ອງແມ່. ເອົາ ກິນລູກ. ຢາກໄດ້ຜານທີ່ໃດ ເພິ່ນເຄີຍກິນນ້ຳ. ກິນລູກ ກິນ. ເບິ່ງແດ່ ມັນເຫ່ຍນະ ມັນເຫ່ຍນະຫະ. ບໍ່ກິນບໍ່?
อัดเมี้ยนลูก อัดเมี้ยน ถ้าบ่กิน อัดเมี้ยนดู อัดเมี้ยนดู เดี๋ยวหมดจื้อได้หะ อัดเมี้ยน อัดเมี้ยน เฮ้ย อัดเมี้ยนลูก อัดเมี้ยน อัดเมี้ยนลูก อัดเมี้ยนลูก แม่มาหั่นน่ะ อยากกินน้ำบ่ อีหล่าอยากกินน้ำบ่ลูก มา มา อัดแม่มนี่ อัดแม่มนี่ นี่ อัดเมี้ยนนี่ แม่มนี่ อัดเมี้ยน อัดเมี้ยนลูกหล่า อัดเมี้ยน อัดดู เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังอะ คือไปตีเจ้าของอะนะ อีหล่าเฮ็ดหยังดอก สิเคาะกวดบ่นี่ เคาะบ่ กินน้ำบ่ เบิ่งแม่ให้กินมา แม่เอาน้ำเย็นก่อนเด้อ น้ำอีหล่าก่อนเด้อ มาแม่เอาให้นะ เบิ่งแม่เอาน้ำให้ อ่ะ กินดีๆ ลูก กินดีๆ ป่ะ แม่ให้กิน โอ้ย เดี๋ยวจังอาดอก ฮะ เสื้อเปียกนะฮะ เอา ป้า เจ้าคือสิแซ่บคักเนาะ อ้าว เจ้าเฮ็ดแฮงได้กินน้ำ เห็นพ่อบุญบ่ เห็นพ่อบุญเฮ็ดกินกาแฟบ่น่ะ พ่อบุญเฮ็ดบ่ลูกบ่ หางเสื้อเปียกบ่แหละ ต้องสบายแหละ เสื้อเปียกบ่แหละ เบิ่งมาเช็ด เออ นั่งนี่ นั่งนี่ เดี๋ยวแม่ให้กินนี่ เดี๋ยวแม่ให้กินนี่ นั่งนี่ นั่งนี่ กินน้ำบ่ อยากกินน้ำบ่ เอา เอา ເບິ່ງ ເຈົ້າຢ່າຈັບແມ. ເດັດຂ້າງຫົວແທ້. ໂອ້ຍ ສັດອາຄັກອາແນ່. ເບິ່ງ ເບິ່ງ ອີຫຼ້າຢ່າຈັບແມ່ ແມ່ ມັນໄຫຼລົງແຮງນະ. ມາຕະ ຊິໄປໃສຫັ້ນນະ ໄປໃສຫັ້ນນະ? ໄປໃສຫັ້ນນະ? ບໍ່ລູກ ບັດເອີຍ. ຊິເໝາະບໍ່ລູກນະ? ຢາກຂີ່ລົດບໍ່? ເບິ່ງ ຂີ່ລົດບໍ່? ຮະ? ອີໄດ້ຂີ່ບໍ່? ຂີ່ບໍ່? ຫື? ເບິ່ງຫຍັງຄັກແນ່ແທ້ ບໍ່ສະແຫຼະ. ມວຍຂີ່ ມວຍຂີ່ແລ້ວ ມວຍຂີ່ແລ້ວ. ມວຍຂີ່ແລ້ວ. ໄປປະນະ ໄປປະນະ. ຊິໄປໃສ? ຈະຂີ່ລົດບໍ່? ລູກຢາກຂີ່ລົດບໍ່? ມາແມ່ ເອົາໄປບັດນີ້. ດີໃຈບໍ່? ດີໃຈບໍ່? ຄັກບໍ່? ຄັກບໍ່ຂີ່ລົດ? ຮະ? ຄັກບໍ່? ອີຫຼ້າໄດ້ຂີ່ລົດບໍ່? ເອົາລູກ. ໄປໃກ້ປະຕູເດີ ໄປໃກ້ປະຕູເດີ. ມາພີ້ ມາພີ້ ບໍ່ໃກ້ ບໍ່ໃກ້.
ใช่ไก่อะลูก ไก่กุ๊กกุ๊กเข้าสวนเฮาแล้วจัก ไก่กุ๊กกุ๊กเข้าไปซะมะเขือเฮาแล้วจักนี่ ฮ้ายไผน่ะ ฮ้ายแม่จ่อยบ่ โอ้ย ซนแฮงแท้ กล้องแม่จ่อยจนสิล้ม เมื่อยบ่ เมื่อยบ่ คือสิเมื่อยแฮงแท้ เดี๋ยวแม่ตู้จ่อยเบิ่งนี่ <laughs> เฮ็ดเอาเชาะแท้ ดีบ่ เอาเด้อ แม่ตู้เป็นไข้เซาแล้วบ่ แม่ตู้เนาะ ตู้จ่อย หลานเซาได้หลาย หลานเซา 2 มื้อแล้วนะ หลานนี่เซาสองสามมื้อแล้วตู้เอ้ย ซะ เฮ้ย บ่จับลูก บ่จับ บ่จับกล้องแม่ ไผสิจับ อุ้ย ป้าลุงก็ลายตาแล้ว ตัวเฮ็ดน่ะ ไก่บ่ลูก ไก่บ่ กุ๊ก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 ว่ะ เห็นบ่ไก่ หึ หึ ใช่ไก่กุ๊กกุ๊กเนาะ อ่ะ พักเมื่อยลูก พักเมื่อย เฮ็ดได้ พักเมื่อย พักเมื่อย เฮ็ดได้ลูก อ่ะ พักเมื่อยเด้อ อ่ะ สักพัก โอ้ย เมื่อยเด้ เซาเมื่อยก่อน อ่ะ เซาเมื่อย เซาเมื่อย อ่ะ เฮ็ดนอนลงลูก นอนลง อ่ะ เซาเมื่อยเด้อ เซาเมื่อยเด้อ เบิ่งแหน่มันชนแม่จ่อยนะ แหน่ชนตีนแม่จ่อยนะ นี่ อุ้ย เจ็บเด้ เฮ็ดอะไรบัดนี้ อุ้ย เจ็บ ชนตีนแม่จ่อยแล้ว เฮ้ย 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 โอ๊ย ชนแม่จ่อยแล้ว เจ็บเด้ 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 ชนแม่จ่อยแล้วนี่ ชนแม่จ่อยแล้วเด้นี่ อ๋อ กินน้ำบ่ โอ้ ฮะ เจ้าเฮ็ดซั่นมันก็เจ็บคอ มันก็อยากไออะลูก ฮ้องอาทองไป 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 อาทอง หาไป ฮ้องอยู่ ฮ้องดู ฮ้องอาทองดู อาทอง เมื่อยบ่ โอ๊ย เมื่อยเด้ โอ๊ย พักเมื่อยก่อน ดีใจยังเด้อ ดีใจยังเด้ ดีใจยังเด้ ลูกสาวแม่นี่ ดีใจยังเด้ เฮ้ย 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 เฮ็ดหยังอันนี้ หัวเราะหน้ากันยังอันนี้ หัวเราะหน้ากันยังอันนี้ ฮะ เห็นบ่ สังกะสีเฮาลั่นนะ วับวับวับ เฮ้ย ใช่ลูกใช่ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ ชนแม่จ่อยนะนี่ บาดเอ้ย แนมเบิ่งนี่ แนมเบิ่งนี่ นี่ นี่ ชนแม่จ่อยแล้วนี่ นี่ นี่ แนมเบิ่งข้างล่างนี่ นี่รถเจ้านี่ชนแม่จ่อยแล้วนี่ บ่ได้เห็นพอดีบ่ ว่าแกล้งบ่เห็นเนาะนี่ เอ้ย ตัวน้อยๆ นี่นะ ใช่ลูกไก่นี่ ไก่กุ๊ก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 ลูก ไก่กุ๊ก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 ลูกบ่ เหลื่อมตาบ่ลูก เข้าในบ่ เข้าในเฮาบ่ ในเฮือนเฮาบ่ คือเมื่อยแท้ เฮ็ดหน้าคือเมื่อยแท้ เมื่อยแฮงบ่ <laughs> เอาละ เชื่อ ไปเข้าสวนเฮาละ มา ใส่ไก่แล้ว เชื่อ บ่จับลูก บ่จับ ไป ไปไล่ไก่ ไปไล่ไก่ ไป มันสะสวนผักเฮาไป ฮั้วเฮาเพไก่เข้านะ เชื่อ เชื่อ มันค่ะ ผัก มันสะมะเขือแม่จ่อย มันสิกินมะเขือแม่จ่อยละไก่นะ เฮ็ดหยังน่ะ เอ้ย แกะหยังอันนี้ เอ้ย อยากแกะหยังดอก มันฮ้อนแดดนะคะ มาฮ่มพี้ลูก พี้ พี้ มาฮ่มพี้ มาฮ่ม มาทางพี้ ไผสิมาทางนี้ มันแคบ มันไปบ่ได้แล้วทางนี้ ไปทางมันกว้างๆ ไป ไปโลด ตัวหมุนไปแล้วหม่องแคบๆ ไปใกล้ประตูเด้อ เห็น มันเมื่อยแล้ว มันเมื่อย เฮ็ดหน้าเมื่อยแล้ว ไปซะ ไป ไปกินแม่มปะ เมื่อยบ่ เมื่อยแล้ว ไป ไปกินแม่มปะ ไปกินแม่มเนาะ เนาะ เนาะ ไปบ่ลูก ไปกินแม่มปะ แม่ม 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 แม่มบ่ แม่ม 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 อ่ะ เต้น เต้นให้แม่เบิ่งก่อน อ่ะ ตะในใน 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 อ่ะ เต้นในในดู ตะในใน ในใน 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 ใน ขี้ชบนะ ง่ำเข้าไปเฮ็ดหยัง นี่ นี่มันงอ นี่มันงอ นี่ บ่ต้องง่ำลูกละ เฮ็ดเป็นสงสารแท้ เฮ็ดเป็นตาเมื่อยแท้ อันนี้ โอ้ย <laughs> ไปลูก ไปเข้าในปะ มันฮ้อนปะ อยู่ข้างนอกมันฮ้อนปะ มันทันละ มันทันละค่ำไป ลูกปะ กินแม่มเลย แม่จ่อยก็สิจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ ป้าลุงเอ้ย ให้วาสนากินแม่มก่อนบ่ กินแม่มนอนก่อนเด้อป้าลุงเอ้ยจ้ะ วาสนาตื่นมาเจอกันเด้อจ้ะ นอนกันเด้อป้าลุงเอ้ยจ้ะ บอกป้าลุงนะแม่ อีหล่านอนก่อนเด้อจ้ะ ขอนอนกินแม่มก่อนเด้อ เฮ็ดดีๆ แข้ง เฮ็ดดีๆ ไผสินอนขาก่าย โตโปเป็นผู้หญิงนะ แม่หญิงจานบาดเอ๋ย เจ้าคือสินอนขาก่ายห้าง มันบ่งามได้ จะเป็นแม่ญิงนะลูกเอ้ย โอเค โอเค ไปแล้ว กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง แล้วเจอกันคลิปหน้าเด้อเนาะ คลิปนี้ขอจบเมียนเพียงส่ำนี้ก่อน ไปแล้ว กล่าวคำว่าสบายดี สบายดีนะแม่ อยู่ไปสางเด้อ <laughs> อะ ทุจ้าเถอะแม่ เจ้าคือว่าทุจ้านั่น ทุจ้าเถอะแม่ <laughs> หมาน้อยเอ้ย